สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆเจ้า เฟซบุ๊ค แล้วก็พี่น้องชาวสิงห์มาทุก ทุกทุกท่านนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับมื้อนี้ผมสิพา ทุกท่านมาเบิ่ง เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงนะครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงปีห้าหนึ่งนะครับ ปีห้าหนึ่ง ห้างแท้เลยนะครับ เทอร์โบพาวเวอร์ แอร์นะครับ รถตัวนี้นะครับสี่เมตร สามสิบนะครับกว้างสองเมตรสิบ กระบะขึ้นไหมนะครับเป็นกระบะเหล็กตั้งลูกเลยนะครับ กระซี่งามๆนะครับ กระซี่งามๆเหมือนเนี้ยจังหน่อย ซี่งามเลยนะครับ กระบะเป็นกระบะเหล็กนะครับเป็นกระบะเหล็กทั้งลูกเลย กระบะขึ้นไหมนะครับ กระซี่งามๆ กระบะเป็นกระบะเล็กนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ สตาร์ทเลย
เครื่องเสียงกิ๊บเลย
เครื่องเสียงคิดเลยเดี๋ยวว่าไง แห่งปานเดือนหา เป็นเครื่องร้อยสามสิบแรงนะครับเทอร์โบ พาวเวอร์แอร์พร้อมนะครับ เครื่องดีเครื่องดีเลยนะครับเครื่องดีบ่ดันบ่อายนะครับบ่ดันบ่อาย เครื่องดีเลยนะครับ บ่ดันบ่อายนะครับ มืดแน่จักหน่อย เครื่องร้อยสามสิบแรงเทอร์โบนะครับ ร้อยสามสิบแรงเทอร์โบห่างแท้เลยนะครับรถตัวนี้ ตัวนี้ห่างแท้เลย เอ็น พี อาร์ ร้อยสามสิบแรงปีห้าหนึ่งนะครับ ภายในนะครับ ภายในก็ครบอยู่นะครับ บ่ท่านได้ทำความสะอาดไหนนะครับ เอ็น พี อาร์ ร้อยสามสิบแรงปีห้าหนึ่ง ท่านพี่น้องท่านใดที่อยากได้คอกอยากได้หยังกะ จังคอยเขามาคุยกันอีกเทียนึงนะครับ จังคอยเขามาคุยกันอีกเทียนึง จังแต่เขามาคุยราคากันอีกเทียนึงนะครับกันอยากได้คอกอยากได้หยังนะครับ ตั้งเขาก็ใส่ให้ได้นะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำเนี้ยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้น้ำนะครับบ่ว่าที่เป็นตั้ง เฟสบุ๊ค แล้วก็ทาง YouTube นะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเนี้ย นะครับ พี่น้องท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงปีห้าหนึ่ง เทอร์โบพาวเวอร์แอร์ สี่เมตรสามสิบ กว้างสองเมตรสิบนะครับสนใจกับติดต่อ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ